ไปที่ไหนเขาก็ไม่อนุญาตเพราะอะไรอะคุณหมอ
เพราะอะไรเนาะ
<laughs> สวัสดีนะครับคุณผู้ชมผม F Pongpitak นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ V Smile Clinic นะครับถ้าใครจำได้เราเคยมาถือกล้องให้กับพี่ปิมนะครับเมื่อประมาณ ปีที่แล้วได้มั้งแล้ววันนี้เราก็ได้มาทำเอง <laughs> เนื่องจากว่าหลายๆคนนะครับเริ่มทักทายมาว่าแบบ คือกลิ่นปากก็ไม่ใช่เรื่องตลกเท่าไหร่นะครับก็มีน้องๆหลายๆคนคอมเมนต์บอกว่าเอ้ยพี่พี่จะกินข้าวโพดทุกวันอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมก็เลยตัดสินใจนะครับหลังจากที่หนีหมอฟันมาร่วมๆประมาณหกปี <laughs> คือผมเกลียดหมอฟันมากเว้ยแล้วอยู่ในร้านหมอฟันแต่ผมบอกว่าเกลียดหมอฟันก็ก็ดูคุณหมอยืนอยู่นั่นนะฮะ <laughs> นะครับคือจะบอกว่ามันต้องดูแลร่างกายแล้วนะครับเพราะผมแบบเอาง่ายๆแค่ผมเคี้ยวอะไรนิดอะไรหน่อยอ่ะคือเลือดออกเว้ยแล้วผมเป็นคนมีกลิ่นปากแล้วผมอ่ะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องคอตื่นเช้ามาผมมีคาวเลือดที่คอเพราะผมกรนดังมากก็เลยแบบเออไอเชี่ยมันมันตีกันไปหมดจนจนมันแย่แล้วคุณผู้ชมผมก็เลยต้องแบบ ต้องต้องมาหาต้องมาหาซะหน่อยแล้วล่ะนะครับก็เลยแบบขออนุญาตทางคลินิกนะครับเข้ามาถ่ายนะก็ได้ความอนุเคราะห์ใช้คำว่าอนุเคราะห์ได้ไหม <laughs> แม่ก็เดี๋ยวเตรียมขึ้นลงเชือดแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยคุณหมอกันว่าเราแบบจะได้ความรู้อะไรกลับไปบ้างเฮ้ยอันนี้แบบได้ contract มาจากพี่ปิมเราต้องขอบคุณพี่ปิมมากเลยนะครับผมไปคลินิกไหนแม่งไม่ให้กูถ่ายสักคลินิกเลยมีคลินิกไหนให้ถ่ายกูก็เข้ากรุงเทพเลยครับผมเดี๋ยวรอดูแล้วรอเข้าไปคุยคุณหมอดีกว่านะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับคุณหมอครับขอคุยอะไรนิดนึงคืออันนี้คุณหมอชื่ออะไรครับ
หมอหลิงค่ะ
คุณหมอหลิงเปิดเปิดหน้าได้ไหมครับเปิดหน้าได้ไหมขอขอคุยนิดนึงคุยนิดนึงอันนี้คือผม private แล้วใช่ป่ะผมทำอะไรก็ได้ใช่ไหม
ทำอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้
ทำอะไรก็ได้ <laughs> คุณหมอลิงครับคือวันนี้ผมมีปัญหาเรื่องฟันไอ้เนี่ยคือผมว่าพูดตรงนะผมว่ากลัวหมอฟัน วิ่งหนีหมอฟันมาร่วมๆหกปีคือขูดหินปูนล่าสุดเนี่ยไม่เคยบอกเลยนะขูดหินปูนล่าสุดเนี่ยก็คือประมาณมห้า
แล้วตอนนี้
ตอนนี้จบปีสี่มาแล้วสองปีรวมๆก็หกเจ็ดปีได้แล้วถือว่า
นาน
ถือว่านานคือจำได้ว่าขูดหินปูนครั้งแรกอะประมาณปสี่แล้วขูดตอนอีกทีมหกอะใช้เวลาขูดประมาณสองชั่วโมง
สองชั่วโมงเลยเหรอคะ
<laughs> ผมเลยบอกว่าเนี่ยคือผมจะมีถ่ายงานต่อประมาณตอนบ่ายแล้วผมต้องไปถึงแบบบ่ายมันไม่เกินบ่ายครึ่งอะที่รังสิตแล้วเหยียบจากนี่ไปอะก็หกสิบโลก็ไกลอยู่นะก็เลยแบบถามคุณหมอว่ามันทันเหรอคุณหมอ <laughs> มันทันใช่ไหม
ค่ะทานค่ะ
เออนั่นแหละผมก็เลยแบบคุยแล้วตอนแรกอะว่าจะแบบเอ้ยจะมาทำเขาเรียกอะไรนะพี่ปิมตอนนั้นมาฟอกสีฟัน
อ่าใช่
ใช่ก็เลยแบบเอออยากจะลองมาฟอกด้วยแล้วแต่ว่าระยะเวลามันก็ไม่พอเนาะใช่ก็เลยขูดหินปูนไปก่อน
แต่ถ้ามีหินปูนก็แนะนำขูดหินปูนก่อนเนาะอยู่แล้วเพื่อฟันสะอาดนะคะฟอกสีฟันมันจะดีกว่า
อืมก็ขูดหินปูนเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมานัดวันฟอกสีฟันกันอะไรอย่างงี้ค่อยว่ากันไปอันนี้คือไม่ได้ไม่ได้แบบก็ไม่ได้ค่าโปรโมทไม่ได้อะไรนะอันนี้คือมาแบบคือเพราะว่าคุณหมออนุญาตไปที่ไหนเขาก็ไม่อนุญาตเพราะอะไรอะคุณหมอ
เพราะอะไรเนาะ
<laughs> นะครับก็อันนี้ขออนุญาตทางคุณหมอเรียบร้อยแล้วแต่นี้ต้องขอบอกคุณหมอก่อนว่าผมมาเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องของเลือดออกตามไรฟันบ่อยมากปัญหามันเกิดจากอะไรคุณหมอ
หนึ่งก็คือพวกคราบจุลินทรีย์หรือขี้ฟันเนาะที่มันติดตามฟันตามผิวฟันเราอะค่ะเราก็ผสมกับพวกเศษอาหารหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำความสะอาดได้ไม่ทั่วถึงส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเอ่อตามซอกเหงือกตามซอกเหงือกแล้วก็ซอกฟันอะไรพวกเนี้ยค่ะแล้วนานๆไปมันก็จะผสมกับน้ำลายมันก็ตกตะกอนเนาะมันก็กลายเป็นคราบหินปูนที่มันแข็งๆที่เราเห็นกัน
ครับผม อืม
และไอตัวหินปูนนั่นแหละมันก็คือเหมือนเป็นเชื้อโรคที่มันจะปล่อยสารออกมาแล้วมันก็จะทำให้เหงือกอักเสบขึ้นมาเหงือกอักเสืบมันก็ทำให้เลือดออกได้เนาะแล้วถ้าปล่อยนานๆนานๆไปนอกจากเหงือกอักเสบมันก็จะไปทำลายตัวกระดูกที่มันเอ่อหุ้มฟันได้ทำให้กระดูกมันละลายฟันมันก็จะโยกได้ในอนาคตใช่
อ ม อืม หยุด ว้าย ว้ายตายแล้วกูว่ากูไม่
<laughs> อันนี้คือข้อเสียของหินปูนนะคะ
ไม่ ไม่น่าถึงสามสิบกว่ากูนะ <laughs> อ่ะโอเคคุณหมอให้ความรู้ได้ประมาณนี้งั้นเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องแบบตรงไหนได้มั่งที่สามารถวางได้ผมมีขากล้องอยู่ประมาณเนี้ยขาน้อยๆเนี่ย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 สร้างความลำบากให้คลินิกแล้ว มาก็มาช้านัดเขาสิบโมงกูมาสิบเอ็ดครึ่งสุดยอดเลยนี่คุณผู้ชมเราจะขาดการติดต่อกันไปสักพักหนึ่งแล้วนะได้ยินคำว่าคำนี้ไหมห่างกันสักพักอะเพื่อจะไปรักคนอื่นมากกว่า นี่คือโรงเชือดของผมนะฮะก็คุณหมอก็เบามือหน่อยแล้วกันนะครับผมผมอะไรก็อกอากอกอากได้ตลอดเวลา นะครับอ่ะโหอุปกรณ์เยอะเหลือเกินอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยขออนุญาตวางนะฮะ ชีวิตวุ่นวายมากมีใครเคยวุ่นวายขนาดนี้ไหมครับคุณหมอ <laughs> เอาละหมอจะบอกว่ากูน่าจะเป็นคนแรกแหละดูทรงแล้ว มาคุณหมอผมพร้อมแล้วผมสามารถถือไมค์ไว้ตรงนี้ได้ใช่ไหม ถือถือถือแบบอุ้มอุ้มไว้อย่างนี้ได้ใช่ไหม
อ่าได้ได้แต่ว่าเดี๋ยวจะมีผ้าปิดหน้านิดนึงเนาะ
โอเคได้เนาะ โอเคได้ เอ่อผมบอกก่อนนะผมเป็นคนร้องจานนะคุณหมอ <laughs> เบาๆนะครับ
เดี๋ยวบ้วนน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนนะคะซ้ายมือเลยค่ะ
บ้วนทำน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนค่ะ ซ้ายมือนะคะ
อันนี้แค่บ้วนเฉยๆ
ให้กลั้วไว้ในปากนะคะสามสิบวินะคะเดี๋ยวมีนาฬิกาดังนะ เดี๋ยวรอนาฬิกาดังค่อยบ้วนทิ้งนะคะ บ้วนน้ำยาทิ้งนะคะยังไม่ต้องบ้วนน้ำนะคะนอนทิ้งไปได้เลยนะคะ
อะไรนะฮะ
นอนทิ้งไปได้เลยค่ะ
นอนวิ่ง
ใช่
ไม่ไม่ต้องบ้วนน้ำก็ทิ้ง
ใช่ค่ะไม่ต้อง
ทำไมผมเหมือนกินเบตาดีนเลยว่าครับหมอ
เป็นตัวฆ่าเชื้อใช่
มันเป็นเบตาดีน
อ๋ออ่ะฮะเบตาดีน
ที่มันสามมันอยู่ในส่วนผสมที่มันสามารถบ้วนฆ่าเชื้อได้
อ๋ออ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเคเอ่อผมใจคอไม่ดีเลยครับ
หกปีแล้วเนาะที่ไม่ได้ขูด
<laughs> คุณหมอผมกลัวจริงๆนะเอาจริง
นิดนึง
คุณหมอผมผมไม่โอเคเลยตอนนี้
หายใจเข้าออกลึก
มัน ผมผมก็ยังไม่โอเคอยู่ดีอะ
ๆก็ยังไม่โอเค
โอเคคุณผู้ชมหลังจากที่ผ่านไปรวมๆมันใช้เวลาไปเท่าไหร่คุณหมอทั้งหมด
ชั่วโมงประมาณเกือบเกือบชั่วโมงค่ะ
เกือบเกือบชั่วโมงเลยตอนนี้กี่โมงครับเนี่ย
ใช่ ตอนนี้จะเที่ยงครึ่งแล้วค่ะ
เที่ยงครึ่งโอ้ my god จะเหยียบไปรังสิตทันไหมเนี่ย <laughs> อ่ะคุณผู้ชมดูผลงานนะครับ
อืม
คือต้องบอกก่อนว่าตอนแรกอ่ะหลายๆคนอาจจะยังไม่เห็นเพราะถ่ายแค่ตอนยิงฟันให้คือคุณหมอบอกว่าอะไรนะหินปูนอยู่ข้างในฟันเยอะมากใช่ไหมครับ
อ่าจะอยู่ทางด้านฝั่งลิ้นนะคะค่อนข้างเยอะอืมก็เป็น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 แผ่นเลยแหละเนาะอืมปิดเหงือกอยู่ใช่
อืม อืม อืม
คุมคุมฟันปิดเหงือกอยู่เลยอืม
ก็นั่นแหละครับเลยทำให้ผมต้องมาขูดเพราะว่าระยะเวลาก็ร่วมๆเจ็ดปีบอกเลยว่าทรมานมากเป็นหนึ่งอย่างที่ไม่ชอบหมอฟันเลยไม่ชอบจริงๆแต่แนะนำบอกว่าหกเดือนควรมาขูดทีเพราะไม่งั้นก็จะทรมานอย่างนี้ถูกไหมครับคุณหมอ
อืม ใช่ค่ะก็ควรจะมาตรวจเนาะนะคะมาขูดหินปูนมาตรวจฟันเนาะว่ามีฟันผุไหมก็คือทุกหกเดือนแหละเนาะนะคะเพื่อรักษาสุขภาพฟันของเรานะคะ
อืม อืม
ระหว่างนี้ในการรักษาสุขภาพฟันไม่ให้หินปูนขึ้นง่ายเนาะหนึ่งก็คือต้องแปรงฟันแปรงฟันให้ถูกวิธีแหละเนาะนะคะก็คือแปรงอย่างน้อยวันละสองครั้งแต่ถ้าตอนกลางวันแปรงได้นี่ยิ่งดีเลยนะคะไหมขัดฟันแนะนำใช้เนาะไหมขัดฟันจะทำความสะอาดพวกตามซอกฟันได้ ได้ดีกว่าแปรงสีฟันธรรมดา
อืม เออ
นะคะใช่
แล้วเออบอกข้ออันตรายอีกอย่างหนึ่งนี่คุณผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นคุณผู้ชมเห็นเหงือกผมป่ะ เห็นนะ
จะเริ่มร่นเนาะ
เหงือกใช่เหงือกมันล่นไปเยอะมากตอนแรกอะผมคิดว่าแบบไอ้เหงือกล่นเนี้ยเป็นเป็นเพราะตัวผมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นเพราะ
ใช่ เป็นคราบหินปูนค่ะ
อ๋อเป็นเพราะหินปูน
ใช่อย่างที่บอกว่าคราบหินปูนเนี่ยแหละเนาะมันจะทำให้เกิดเหงือกอักเสบแล้วมันก็จะทำให้การที่เหงือกอักเสบมันก็จะทำให้เหงือกร่นไปเรื่อยๆเนาะนานๆไปมันจะไปทำลายกระดูกข้างใต้เหงือกมันก็จะยิ่งร่นลงไปอีกแล้วมันืแล้วฟันมันก็จะโยกได้
อ ม โอเคคุณผู้ชมนี่ก็เป็นทริปการมาขูดหินปูนเดี๋ยวเราไปสรุปอีกทีในรถแล้วกันขอบคุณคุณหมอมากนะครับผมโอ้คุณหมอใจดีมากคือคุณผู้ชมต้องบอกกันว่าปกติขูดหินปูนอ่ะเขาใช้ระยะเวลาประมาณสักยี่สิบถึงครึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงแต่ผมล่อไปเกือบชั่วโมงหนึ่งคือในคลิปประมาณอัดครึ่งชั่วโมงแรกเว้ยแบบอุอะอุอีตลอดเวลา
ค่ะสวัสดีค่ะ อ่าใช่
ตีนลอยบ้างอะไรบ้างจะเตะเครื่องคุณหมอพังนะ
ไม่เป็นไรเนาะเนี่ยแหละก็มาทุกหกเดือนจะดีขึ้นเนาะนะคะหินปูนน้อยทำความสะอาดมันก็ง่ายกว่าเจ็บน้อยกว่าเสียวน้อยกว่าใช่
อืม อืมคุณหมอถอดแมสแล้วยิ้มให้ผมทีดิอืม
โอเค
อ่ามีกำลังใจขึ้นเยอะแล้วพอแล้วคุณผู้ชมอ่าโอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีในรถแล้วกันนะคุณผู้ชมไปโอเคคุณผู้ชมตอนนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่ในรถน้อยคอยรักของเราสรุปคลิปวันนี้นะครับบอกเลยว่า
ค่ะ
ไม่มีแล้วนะครับน้องเอฟฟันข้าวโพด จะมาล้อผมไม่ได้แล้วนะครับหลังจากที่ผมหนีหมอฟันมาร่วมๆเจ็ดปีสุดท้ายเราก็หนีไม่พ้นข้อคิดของคลิปนี้นะครับผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าอย่าหนีหมอฟันเพราะไม่ฉะนั้นจะขูดหินปูนนานเป็นชั่วโมงแบบกูซึ่งปกติเนี่ยคนขูดหินปูนเขาจะขูดกันเต็มที่นะแค่ยี่สิบนาทีเต็มที่ไม่เกิน สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีมากสุดเลยเนี่ยสี่สิบแต่ผมเนี่ยเป็นชั่วโมงผู้ชมคิดเอาดิมันเยอะมากคุณผู้ชมแล้วมันฝังเข้าไปอ่ะแล้วคุณหมอบอกว่า อ่าถ้าทิ้งไปอีกสักพักหนึ่งสักปีสองปีเนี่ยฟันอาจจะโยกได้แล้วแบบอาจจะฟันแบบฟันหลออ่ะในอายุไม่ถึงสี่สิบคือกูแบบกูต้องใส่ฟันปลอมแล้วเหรอ <laughs> เอาเป็นว่าอย่าหนีหมอฟันนะครับรู้ว่ากลัวกูก็กลัวแต่มันต้องตัดสินใจมาแล้วคุณผู้ชมก็ ถ้าใครสนใจนะครับยอมรับเลยว่ามาที่นี่เพราะว่าคุณหมออนุญาตให้ถ่ายและหมอมือเบามากชวนคุยตลอดคือคือยกมือหมอคือหยุดแล้วกูหยุดอ่ะโอ้โหสิบนาทีไม่ถึงสิบนาทีสามนาทีกูอะทีสามนาทีกูอะทีโอ้โหคุณผู้ชมเอ้ย ดูแลเหงือกดูแลฟันกันด้วยนะครับใครสนใจมาทำนะครับคลินิกที่ผมมาทำอยู่ที่วงเวียนใหญ่นะครับผมก็ชื่อว่า V Smile Clinic นะครับผมเป็นวงเป็นคลินิกทำฟันที่น่ารักนะครับแล้วก็เป็นกันเองมากๆก็แนะนำนะครับแนะนำให้มาจริงอันนี้เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะแต่ว่าคือเขาอนุญาตให้ถ่ายผมแบบโอ้โหใจดีมากก็เลยโปรโมทให้เขาหน่อยละกันอย่าลืมนะครับ V Smile Clinic ก็รู้สึกจะมีสองสาขามั้งมีสาขาหนึ่งในกรุงเทพอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่วงเวียนใหญ่ก็ยังไงลองมาทำลองมาดูได้นะครับบอกมาจาก F Pongpitak นี่เขาอาจจะมีส่วนลดให้ก็ได้นะฮะ อันนี้แนะนำแนะนำให้โอเคคุณผู้ชมถ้าเกิดรักกันชอบกันคลิปนี้นะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูแล้วกันเอฟฟันข่าวเลยนะจ๊ะ ไปแล้วบ๊ายบาย